กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศเด้อพอๆกับสองสนีป่าพี่น้องบรรยากาศยามบ่ายๆเนาะเมื่อนี้เฮามาส่งสร้างอยู่บ้านดงคำเมินพูดแหละ เฮาก็เลยสิแวะมาเฮือนหลังหนึ่งเนาะ ก็คือเฮือนเอื้อยอุ้ยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ลืมดอกเฮามาแวะเพิ่น มาแวะเยี่ยมยามถามข่าวน้ำเพิ่นเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มากับน้องนาดแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
แม่นฮักมาหาลี่แถวห่มนี่นะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ทางหลังก็สิเป็นทงไห่ทงหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยบ่อนเฮาไปงมปลานั่นแหละ เมื่อนี้มันมาแบบว่ามาบ่ายๆก็คือสิบ่ได้งมดอกปลาเนาะพี่น้องเนาะ แม่น มาบุกเฮือนเอ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ย
หลังจากบ่ได้เห็นกันแต่
สบายดีพี่น้อง
นี่
โดนเนาะ
หลังจากเฮาก็เอ้ยอุ้ยก็บ่ได้เห็นกันแต่เฮิงเลยเอ้ยเป็นอะไรสบายดีอยู่บ่
สบายดีอยู่
เอ้ยนั่งพี่ก็ได้ นั่งพี่ก็ได้ สบายดีอยู่ว่าซั่นเอ้ยจะเฮาก็มาแต่ไสก็
มาแต่ลูกกะ
เออเพิ่นไปโลกะโลกโลกะอันรับจ้างหรือว่าแนวใด
ไปลูกกะไปดำนาสวยยา
เออโลกะไปดำนาซอยหญ้า อืมอีลอยมาแต่ไสลอย สบายดีป่ะลุงยัง
บายดีไหมลูก
สบายดีป่าลุงเห็นอยู่บ่พ่อ้นะ
โอ เห็นพอแล้ว โดยอืม เอ้ยอุ้ยเพิ่นก็ยังดุยังมันคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เกิดแม่นบ่พ่อเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่หนทางเพิ่นเลยเอิ้นกันเข้ามา เอื้อยจะมาแต่ไสว่าซั่นเพิ่นมาแต่โลกะเพิ่นเอา ไปไปเขาสิไปเยี่ยมยามเจ้าอยู่เฮือนเพิ่นก็เข้ามาพี่น้องเอ้ยเฮามาฮอดเฮาก็จะเฮาก็บ่ได้มีแนวมาให้เพิ่นดอก แต่ว่าเฮาสิมาเยี่ยมยาม เยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะหลังจากเฮามาแล้วนานๆมาเทื่อหนึ่ง
บ่ฮักดอก
นานๆมาเทื่อหนึ่งเฮาก็อยากรู้แบบว่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่นั่นใดหั้นนะ เพิ่นความดุความมั่นเพิ่นก็ยังดุยังมั่นคือเก่าเอ้ยอุ้ยนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้นั่งได้เศร้าหานั่นหานี่แต่ละมื้อ หน้านี่เป็นได้เอ้ยหน้าบ่แห้งบ่ล่ะบ่
แห้งแล้ว
<laughs> เพื่อรอสั่งด่างมาเนาะพอน้องเดือนแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นหากมามื้อนี่เพิ่นโอ้ยอยากมา อยากมาแห้ง เพิ่นอยากมาเอาอัน เอาน้ำมันใส่หน้าเพิ่นว่าน้ำใส่หน้าก็แห้งเบิดแล้วว่าซั่น เพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ห่วงเพิ่นว่าย้านข้าวบ่งามเพิ่นว่าจังได๋ข้าวคนอื่นบ่คืองามเบิดบัดข้าวหน้าเพิ่นว่าขี้ร้ายว่าซั่น เพิ่นก็เลยอยากมา ลูกชายไปไสเอื้อ
เข้าไปในบ้านเหรอ
อืม งั้นแหละเจ้าไปดำหน้าซอยหญ้านี่ย่างไปบ่
ย่างไป
ไกลปานใด
ไกลแล้ว
ประมาณจังหลัก
สองลักเนี่ย
อืมย่างไปตอนเช้าหน่อยแก้วก็ย่างไปบ่เอ้ย
ไปตอนเช้ายางตอนแรกก็ยางมา
โอ้ย
เผื่อมาฮอดกับเจ็ดโมงเพื่อเผื่อยางฮอด
เจ็ดโมงกลางคืนน่ะ
อ่า
ผู้เดียวน่ะ
กับ บางเถื่อกับลูกบางเถื่อกับผู้เดียว
โอ้ยคู่มือนี่บ่เอ้ย
กูมือนี่แหละแต่เก่า
เออ
กูปีหยางไปกับพอน้องเดือนกูปี
ป้าแต่พี่น้องเพื่อ
พอน้องเดือนบ่อยู่แล้วก็ยางไปผู้เดียว
เพื่อกลับมาเจ็ดโมงกลางคืนป้าอย่างกลางคืนเนาะพี่น้องผู้หญิงโตคนเดียวก็เป็นตาย่านอยู่ได้เอื้อยเจ้าก็อย่ามาข้ามลาย
แม่นสามโมงสี่โมงเจ้าก็มา
ขึ้นตะเวนเออสามโมงเจ้าก็พอมาแล้วเพราะว่าเพื่อเฮาย่างเนาะ
ย่าง
ว่าชั่วโมงปลายสองชั่วโมงแล้วพอเอายางฮอด
อื
ประมาณสาม
ม
มันก็
โมงเจ้าก็มาได้แล้วเนาะ
มันก็มืดแล้วพอเอายางฮอด
สามโมงกับพ่อมาแล้วเอื้อยบัดนี้นะเจ้าบ่ต้องขึ้นค่ำดอก เป็นผู้หญิงย่างมาคนเดียวย่านได้ตามทางนำทางเนาะ
บ่ย่านแล้วเขามาคุ้นย่านเขา
เพราะว่า
ขาเขายังอะไรเนาะย่านไปที่ที่
อืม ย่านนั่นแหละ เพราะว่านี่แหละการเป็นอยู่เราก็ได้เราก็บ่ได้นั่งอยู่ซื่อได้พี่น้องเอ้ย เราก็ทำมาหากินถึงว่าผัวเราแบบไปเฮ็ดเฮือนให้เฮา ผัวเพิ่นก็เฮ็ดเร่งเฮ็ดได้เดียวนี่นะ บ่ได้พักได้ผ่อนเฮ็ดบางทีจนฮอดจากทุ่มหนึ่งเนาะ แล้วก็เร่งพอเราได้เอื้อยเอ้ยบ่แม่นเราสิธรรมดา โอ้ยไปยายไปย่างอันนี้ติดมือเบิด ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยย่างไปประมาณสองโล สองกิโลปัญญามาแรงเพื่อเพื่อฮอดเฮือนก็เจ็ดโมงแรง เจ็ดโมงแรงมันบ่ธรรมดาแล้วได้พี่น้องเอ้ย เจ้าอย่าไปค่ำมาค่ำเด้อเด้อบัดนี้ ให้มาประมาณสามโมงเพื่อจะฮอดกับประมาณนั้นห้าโมงหกโมงนี่ก็ยังดีได้
ลูกงั้น นะ
ลูกมัน
โตอีหยังไหนลอย อ้าพี่น้องไปเอาหนูมาแต่ไสอะน่ะ
ลูกขโมยดูน้องเดือน
ลองลองปล่อยดูค่ะ
บอกมันสิไป
<laughs> ลองปล่อยไว้มันสิแล่นอยู่บ่
ตัวสองตัวบอก
ตู้
สามตู้ลูก
อืม
ปล่อยวิ่งไปเลย
เออปล่อยเลยแหละเลยบอก
อืม คันเฮาใส่ทางนี่มันสิไปอยู่บ่
อุ้ยอุ้ยตื่นเลย
บ่ไปดอก
ป้าหยามหนู
ตัวอะไรเนี่ย
ป้าพี่น้องเลยโตพี่สังพี่น้องก็เมื่อน้องแก้มบุ๋มกับน้องอาเนยเนี่ยบ่พอแห้งมันสิยุ่มแบบมันยุ่มเนาะ
อืม เนยสิหักคอแล้วได้เนยนี่ ยุบใหญ่ๆนั่นแหละ
เย็บน้อยหนึ่งก็เป็นใหญ่นะ
หิวขึ้นแล้วแหละ อันเนยน้องอันเนยเพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเสี่ยวกับน้องเดือน
เป็นเสี่ยวกัน
เออ
เซียวเซียวอ่ะ
น้องเลยห้องน้องเดือนว่ะ
อืม
เชียร์เชียร์มัน
เออน้องอันเนยก็รู้จักห้องเนาะ เนี่ย
มันว่าว่ะเชียวเดือน
ผูกกระเป๋าสร้างด่างสร้างด่างบ่ได้ขึ้นเฮือนพี่น้อง
เมื่อจะพูมาแล้วเรากับป้า
จักไปทางใดเลย
ลงนาเลยมาฮอดนะก็ได้
โอ้ยเวียกเราเนาะ
เราก็โอ้ยเราอยากมาก็พอแห้งเนาะอยากมาเบิ่งเขา
ปีเลยเวียกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเพิ่นแห้งเบิดเพิ่นน่ะเวียกงานเพิ่น
ป้าถึงจะแบบขังกันเงิน นี่ตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะไปแล้วนี่
อืม
อืม
ว่า
อืมหนูเถิกหนูแม่เบิ่งเนาะ
เฮ้ยลูกสาวข่อย
หนูเถิก
มัวมัวเถิกบ่อยเลย
มันเหนียวปาก ดู
ทำไม
อืม
คือตัวเธอเชียวตัว
เอ้ยกินข้าวเที่ยงยัง
กินแหละ
อืมกินกับหยัง
น้องซื้อปิ้งปลามาสู่กิน
ชวนพักเราเฮ้ยสะบอก
เออหลังซื้อปิ้งปลามาสู่กิน อืม
กับชวนพักอีเมลความเก่ง
ยังก็ พักเพิ่นน่ะเออ
เราดูเห็ด
เราดูได้เอ้ยอุ้ยนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเราสิขี้ขลาดเด้อเห็นว่าเราถูกเรายากนะเราดู
แม่เรามาหา
ย่างผัวบ่อยู่ก็ย่างมาแต่ดำไร่ดำนาก็เจ็ดโมงกลางคืนป้าเป็นตาย้าน
บ่หาผัดบ่ได้กินเด้
ย่างมาละ
อืมบ่หาก็บ่ได้กินเอื้อยเฮาอะ
ย่างมา
ตัวนี้เมย์นะ
เฮาก็ฮักกะแพงเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ย เห็นว่ามาพ้อหน้ากันก็ได้ ก็เลยอยากมาเยี่ยมเพิ่นอยู่เฮือนก็เลยมาซะมื้อนี้ ได้มาแล้วก็มาเนาะ เพราะว่าเพื่อเฮาสิได้มาเทื่อหนึ่งก็เฮิงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันบ่มีธุระหยังเฮาก็บ่ได้มา บ้านเพิ่นกับบ้านเฮาห่างกันประมาณ
สามสิบแล้ว
สามสิบ สามสิบปลายเพิ่นแหละ
อืม
บ่สามสิบปลายกว่าลักพี่น้องเอ้ย
อืม
<coughs> แต่ทางมาน่ะขี้ดินนั่น ง่ายน่ะกุบที่พระรถใหญ่แล่นผ่านน่ะบ่เห็นโตคนเลย
แม่นเราถ่ายให้เบิ่ง
แม่น นี่แหละเฮือนซ่านกะ ที่ว่าเพิ่นที่ว่าตอนน่ะเพิ่นซื้อเสากะเพิ่นยังบ่ได้มีเงินเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีเงินเพิ่มเติม พอได้แต่เสากับอิฐเนาะ นี่แหละ
เพิ่นบอกว่าแม่ครูบอกว่าบ่ดีถูกแม่ อันถ้าที่มันหาไปก็แตกเอา
อื
เพิ่นว่าว่าถูกแม่คันเขาแงะแงะแงะออกแล้วก็แตก
มพี่น้อง
ไปส่งนะ
ลง
ตอนนี้ซุเพิ่นก็นั่งเว้ากันอยู่พี่น้องแม่น้องแก้มบุ๋ม สาวข่อยวางแผนอย่างดีได้ลูกสาวข่อยนะ
โตก็สิได้ลุยงานผู้เดียวหะติเนาะ
ออกมาไปเท
อืม
เพ้อ
แต่แขวของที่เจ้า
เมื่อกับสร้างลาสร้างลาว่าสิเมื่อหลังอยู่แล่นน้ำจะ
<laughs> เอ
อ่า
อ
ช่างลาแบบนี้บ่ได้
สั่งละก็สิได้เมื่อแล้วได้อพี่น้อง
เมื่อเลย
เอาสร้างลาแน่ๆไม่เห็นเขียวๆแม่นบ่ภาพ
เอ้ อเตอ
บ่
เพิ่นว่า
แม่
บ่แม่นนะคนละที่ละหม่องได้อเธอ
ไกลแล้วปุ๊บ อยู่พูนพันซุยพุ่น
เอาหน้าไผ
อยู่ขั้นซุยพุ่นได้อเธอเอ้ย
ได้
เออคนละที่ละหม่องละบอน
แถวน่ะพุ่นแหละนะ
อื
โอ้เฮาบ่ได้ไปแต่เฮิงละซุย
ม อีลอยดีใจอยู่บ่ลูกเฮ็ดแม่มาเมื่อนี่
ดีใจ
ดีใจแห้งบ่
ใจแห้งบ่เลย
อื ม
เฮิงก็มาเยี่ยมยามกันแน่
น้องบิวก็เป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งเนาะเฮาก็แพงเพิ่น แพงเพิ่นคือลูกคือเต้านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นเป็นอื่นเป็นไกลดอก
อุ้ยมาฝรั่ง
พุ่นใหญ่เด้นะ
<coughs> ลูก
มาฝรั่งเขาไป
ขา
บอกลูกลดหุ่นแน่
ลูกเอ้ย อันเจ้าสิเป็นสาวแล้วได้ลูกเอ้ย หุ่นเจ้าอะนะลูก
ลดหุ่นลดหุ่น
คล้ายบอกขาดแล้วคะแนนนี่นะลูกสาวข่อยนะ
หุ่นน้อยคือน้องบิวตี้ก็บ่ไหวเด้มันน้อย
รถได้กินกลัวฮอดพี่จ้ะ
อันกินหน่อยลงนะลูกเอ้ย <laughs> เสื้อนะตัวได้ก็น้อยเบิดลูกเอ้ย แม่นั่นไม่ไหวแล้วมาเห็นลูกเมื่อได้กาพี่น้องผึ่งออกผึ่งออก ลูกบ่ได้จ่อยลงจากดีลูกมีแต่ผึ่งกับผึ่ง
สิจำไม่ใหญ่แล้ววะ
คือซ้ำแม่ใหญ่ร่องแม่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ
<laughs> ลองไปใหญ่แล้วลูกสาวข่อยนะ
มาเบิ่งค่ะ เอาเป็นร่องของแม่ใหญ่เลย
แม่นโพดโพดได้ลูกขนขนาดนั้นนะเจ้านะ
อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็แล่นกอดพ่อ
ไปจอบตรง
อันน้องบิวน้องบิวคิดฮอดพ่อบ่ลูก
ถ้าอด
อืมสะเมามาจังแล่นกอดพ่อได้ คิดฮอด
มาไปเกลือไก่ขมึง เอาอยู่
อืม
ไก่กะ ไก่ตาบอด
<laughs> ไก่พ่อเพิ่นไก่ตาบอดว่าซั่นเว้าจักกะบาปแท้
เอา อะไรนู่น
เท่าหลังไปไหลโนเลย มาบ่ซื่อบ่ดีได้เท่าหลังนะ เออตีโลดมาบ่ซื่อบ่ดีน่ะน้องบิว
ออกไปทางพี่
อืมบ่จักฮอดบ่อนออกบัดรู้จักบ่อนเข้า หมาเพิ่นพี่น้องหมาเพิ่นซื้อเท่าหลัง
ไปออกไป
พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้ออันนี้แหละคือเฮือนเอ้ยอุ้ยเฮาเนาะเฮามาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นมื้อนี้ เพราะว่า เฮามาเฮาก็เลยอยากมาเจาะมาส่องว่าเพิ่นเป็นอะไรสบายดีบ่เอื้อยเขามีอยู่มีกินอยู่บ่
มีพอได้กินอยู่
โอ้มีพอได้กินอยู่อืมก็ยังไข่ยังดีเนาะเอ้ยเนาะ เฮาก็บ่มีแนวมาต้อนเจ้าดอกเอื้อย นอกจากมาเยี่ยมยามถามข่าวว่าอยู่ดีมีแห้งบ่สำนี้เลยเอ้ย เห็นหน้ากันก็ดีใจแหล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
คันว่ามาบ่ทักบ่ทายบ่เยี่ยมมันก็บ่ดีใจปานใดแหล้ว
มาฮอดแล้วก็ต้องให้ฮอดเนาะ
แม่นคลิปนี้เราก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
สบายด
สบายดีี